สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ชั้นแพนเค้กครั้งใหม่ รู้จักกันสิสาวๆเพื่อนใหม่ของพวกเธอเขาชื่อแจ็คสัน และเขาเป็นรางวัลและแบบทดสอบแรกของพวกเธอด้วยนะ เอาล่ะ ใครวาดได้ดีที่สุดก็รับเขาไปเลย ในขณะที่อินิดกำลังเพ้อเจ้อกับสุนัขตัวนั้น ฉันก็เริ่มวาดสัตว์เลี้ยงในอนาคตของฉันแล้ว แน่นอนสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือ ใช้สีดำวาดโครงร่าง ดวงตาและก็หู จากนั้นเพิ่มปากสีแดงสด และก็เขี้ยวแหลมคม ฉันจะระบายสีดำให้ทั่ว
Awesome!
ฮะ โอ้อินิด เป็นอะไรไปอะอ๋อ ฉันฝันถึงเพื่อนแบบนี้มาตลอดเลยโอ้โอ้จริงด้วย ใช่แล้ว ฉันต้องเริ่ม ขอบคุณนะเวนส์เดย์ วาดโครงร่าง ฮะ น่ารักจังเลย มีขนฟูๆ และจมูกสีแดงจิ้มลิ้ม ฮะ แล้วก็ระบายสีให้ทั่ว ฉันคืออัจฉริยะ มันน่ารักมาก
Hmm. Oh.
สาวๆหมดเวลาแล้วจ้ะแสดงแพนเค้กให้ครูดู แน่นอนค่ะคุณครู สักครู่ ครูชอบไหมคะ โอ้เป็นงานที่ยอดเยี่ยมจริงๆ เก่งมากอินิด ขอบคุณค่ะ รู้จักกับแจ็คของฉัน ทักทายทุกคนสิ อ้ายน่ากลัว
No.
โอ้รอบนี้อินิดชนะ เย้ ความฝันของฉันเป็นจริงแล้ว หวัดดีเพื่อนยาก ว้าว ขอบคุณค่ะ ฉันรักแก ติง รู้จักกับแจ็คสันสิ อย่าทำร้ายเขานะ โอ้ยเหนื่อยจังเลยนะ เธอชอบกันไหม ว้าวเจ๋งไปเลย เอาล่ะ ใครหิวบ้าง ส่วนตัวครูน้ำลายไหลแล้ว โอ้พวกเธอกลิ่นมันหอมหวานมาก นี่คืองานทดสอบใหม่ของพวกเธอนะ เย้ มาสู้ไปด้วยกันนะเวนส์เดย์ ได้เวลาลงมือ เพื่อจะวาดเค้กสวยๆ ต้องใช้ความตั้งใจ ก่อนอื่น ฉันจะวาดไหล่ เจ๋งใช่ไหม มีแมงมุมด้วย แล้วก็วาดหน้ากากสุดเท่ ว้าว จากนั้นก็ระบายสีของชุดสไปเดอร์แมน นี่คือสีประจำของเขา วิเศษ โอ้ ส่วนฉันจะเริ่มแล้ว วาดสไปเดอร์แมนด้วยการปิดตาข้างหนึ่ง ทุกคนต้องทึ่ง เป็นไงล่ะ มันออกมาน่าพอใจจริงๆนะ ฉันคืออัจฉริยะ โอ้ยน่ากลัวต่างหาก โอ้อย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวฉันแสดงให้ดูว่าความสยองเป็นยังไง นี่ อ่ะแม่จ๋าเอามันออกไปนะเวนส์เดย์
Oh no!
อะไรกันหยุดนะ เธอทำลายภาพวาดของฉัน สาวๆหมดเวลาแล้วจ้า ออกตามนั้นเลยค่ะคุณครู ชอบไหมคะ ฮะ ตลกมากกันเลย เธอทำให้ครูหัวเราะ ครูไม่ชอบเหรอ โอ้ไม่นะ แพนเค้กของฉันเสียหายรุนแรงมาก แต่ฉันเอามาประกอบได้
Gross!
โอ้ให้ตายเวนส์เดย์นั่นมันไม่ดีเลย อินิดชนะอีกแล้ว เย้ งั้นก็กินให้อร่อยนะอินิด ฉันชนะ มีความสุขจังเลย อินิดน้ำลายเต็มหน้าฉันแล้ว เอานี่ไปเลย ฮะ ตอนนี้ฉันดูเหมือนสไปเดอร์แมนเลย ฮะ ตลกจัง ปล่อยใยแมงมุมปิ้วๆ ว้าว อร่อยเกินบรรยาย ยำ และนี่คือแบบทดสอบใหม่ของพวกเธอ ไงบาร์บี้ ไฮ ว้าว นั่นมันบาร์บี้สุดยอดไปเลย ห่วยมาก ฉันไม่วาดหรอก ฉันอยากอ่านหนังสือคาถามากกว่า
Three, two, one.
เอาล่ะเริ่มได้ ได้เลยค่ะ
What?
ต้องการอะไรติง อย่ามาอ้อนซะยากฉันไม่วาดหรอก ถ้าชอบมากก็ไปวาดเองสิ โอ้ยาแห่งความตาย เฮ้ย ขาดส่วนผสมไปอย่างหนึ่ง ใช่แล้วฉันไม่มีมัน ใช่ แย่จังเลย
Nice. Uh-huh.
เอาล่ะ ได้เวลาเริ่มวาดเหมือนกัน
Okay.
มาดูให้ชัดๆนะ เฮ้ มีมือหัว แขน สิ่งสำคัญคือผมสีบลอนด์ล่อนหลู หยุดวาดสาวๆ เป็นยังไงกันบ้าง แป๊บนึงค่ะครู นี่ไง ฮะ อะไรกันเนี่ยตลกจัง หมายความว่ามันแย่มาก ได้ไงกันน่ะ
Hmm.
เสร็จกันแล้วเหรอ โอ้ ติงมีบางอย่างให้ครูดูนะ โอ้ เก่งมาก เป็นงานที่ยอดเยี่ยม เวนส์เดย์เธอชนะ เอาหมายถึงติงนะ โอ้ มันมีความสุขมากๆ เก่งมากเลยติง ฉันภูมิใจในตัวแกนะ จะไปไหนอะ งั้นก็ลาก่อน พวกเธอชอบซุปเปอร์เมกะเบอร์เกอร์กันไหม โอ้ ว้าว ใครวาดได้ดีที่สุดก็รับไปเลย รับทราบค่ะครู จะเริ่มเดี๋ยวนี้แหละ มันต้องออกมาสุดยอดมากแน่ วาดผักกาดหอมมะเขือเทศชีส และก็เนื้อทอด มีขนมปังด้วย แล้วก็เอามาประกอบกัน แต่เราต้องการมากกว่านี้ โอ้นี่เจ๋งไปเลย และก็มากกว่านี้ โอ้ไม่นะ อินิดจะชนะแล้ว วิเศษ ตอนนี้ทุกอย่างก็ลงตัวกลิ่นหอมมาก เบอร์เกอร์ของฉันออกมาใหญ่โตและสวยงามเหมือนต้นฉบับ ฉันจะทำยังไงดีนะ ฉันรู้แล้วว่าอะไรช่วยได้ ฉันจะวาดสัตว์ประหลาดเบอร์เกอร์ตามสูตรลับของฉัน ฉันต้องชนะแน่นอน เป็นไงล่ะ มันดูสมบูรณ์แบบ โอ้ น่ากลัว
Oh.
หมดเวลาแล้วล่ะ พวกเธอเป็นยังไงกันบ้าง นี่ค่ะเบอร์เกอร์ของหนู ว้าว เก่งมากเลยอีนิด ขอบคุณค่ะ เย้ อย่าเพิ่งรีบดีใจไปครูยังไม่เห็นผลงานฉันเลย สัตว์ประหลาดเบอร์เกอร์งั้นเหรอ เวนส์เดย์ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการนะ อะไรอะ เอาล่ะ อีนิดชนะ เย้ yes เบอร์เกอร์เป็นของเธอแล้ว
Thanks.
ว้าว ขอบคุณมากค่ะ ไม่อยากจะเชื่อเลย ฉันไม่เคยกินเบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่ขนาดนี้มาก่อน โอ้เวนส์เดย์เสียใจมาก น่าสงสาร เวนส์เดย์อยากกินด้วยกันไหม โอ้ขอบคุณนะอินิด มากินด้วยกันเถอะ อืม อร่อยจัง ทุกคนพร้อมไหม นี่คือรางวัลใหม่ของพวกเธอ เจ๋งจัง โอ้ไม่นะ เวลาเริ่มเดิน เยี่ยม เวนส์เดย์ป้องกันตัวนะ ฮะล้อเล่นนะ มาเริ่มวาดยูนิคอร์นสุดโปรดของฉันกัน โอ้น่ารักจังเลย
Cool.
เธอคิดว่าไงเวนส์เดย์ มันน่ารักมากเลยใช่ไหมล่ะ เวนส์เดย์ว่าไง ก็ไม่รู้สิ ช่างเถอะ ฉันจะวาดเหมือนกัน ยูนิคอร์นนะแต่เพื่อความสนุกเท่านั้นนะ เป็นไง ดูดีมาก ฉันไม่อยากให้มันมีสีสันสดใส ต้องแบบนี้สิ โอ้ไม่นะ ใจเย็น เย้ ได้เวลาแสดงแพนเค้กกันแล้ว นี่คือยูนิคอร์นของหนู โอ้ มันแปลกๆ ปั๊มช่างเถอะ อย่างน้อยมันก็อร่อย
Oh my god.
อ๋อ ชอบยูนิคอร์นของหนูไหมคะ
Oh.
งานนี้ดีดีกว่าเยอะเลย เก่งมาก อีนิดชนะแล้ว หนูเหรอ เย้ รางวัลเป็นของเธอ ขอบคุณค่ะ น่ารักจังเลย
Oh no!
นี่มันฝันร้ายชัดๆ เอามันออกไปนะอีนิด ว้าว อ่า คุณครูเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
Hey.
คุณครู โอ้ ใช่แล้ว ครูแค่ตื่นเต้นกับรางวัลใหม่ของพวกเธอนะ ใครวาดได้ดีที่สุดก็ได้เปปป้าพิกไปเลย เย้
Let's go!
เอาล่ะมาเริ่มกัน รับทราบค่ะ ฉันไม่เคยลองแป้งสีชมพูมาก่อน มาลองกัน มันคือรสสตรอเบอรี่ เจ๋งจัง
Yes!
ถึงเวลาที่ฉันต้องวาดเหมือนกัน ฉันไม่ต้องการสีชมพูหรอก นี่คือแป้งสีดำที่ฉันชอบ เธอไม่เคยเห็นเปปป้าพิกเวอร์ชันนี้มาก่อนแน่นอน โอ้สุดยอดผลงาน
Awesome!
วิเศษ อะไรอ่ะ อืม อร่อยจังเลย
Oh no!
โอ้ สาวๆหมดเวลาแล้วจ้ะ
Come on! Oh my god.
เออยังไม่ทำอะไรเลยอ่ะ ฉันต้องวาดเปปป้าพิกด่วนๆเออสีชมพูหมดแล้ว เวนเซฉันขอยืมหน่อยได้ไหมอ่ะ ฮะ ขอบคุณนะ ฉันต้องทำให้เสร็จเดี๋ยวนี้ เป็นไง สวยจังเลย พวกเธอได้ยินเสียงไหม หมดเวลาแล้ว นี่ค่ะ คุณชอบไหม มันคือเปปป้าพิกของหนู โอ้ไม่ล่ะ นี่มันไม่ดีเลย เวนสเดย์ล่ะ สักครู่ ทุกอย่างพร้อมแล้ว โอ้ เยี่ยมมากเวนสเดย์เธอเป็นผู้ชนะ
Oh yeah.
ในที่สุด และนี่คือรางวัลของเธอ ขอบคุณค่ะ แต่ว่าต้องทำยังไงกับมันเนี่ย เธออยากได้ไหม ฮะ ฉันชอบเล่นแบบนี้
Hey.
สาวๆ งานใหม่ของพวกเธอก็คือกระเป๋าเป้มิกกี้เมาส์ และก็รีบๆนะ เจ๋ง ก่อนอื่นต้องวาดมิกกี้เมาส์ แล้วค่อยวาดกระเป๋าเป้ มาเริ่มกัน โอ้ฉันไม่ชอบมันเลย ลบออกไปดีกว่า ต้องวาดใหม่ด่วนๆ อ๋อ นี่มันอะไรกันเนี่ย มึงไม่ฟังฉันเลย พอกันที ฉันต้องทำใหม่อีกรอบ เฮ้ย พอได้แล้วอินิด ส่งตะหลิวมาให้ฉัน ฉันคิดว่าครั้งนี้ฉันจะโชคดีนะ อ่าฮะ ฉันว่าออกมาไม่เลว ว้าว เจ๋งไปเลย ทีนี้ต้องระบายสีในขณะที่ยังมีเวลาอยู่ อืม มันดูแปลกๆ แต่ก็ช่างเถอะ ใช้ได้แหละ สวย เป็นยังไงบ้างเวนส์เดย์ อย่าเพิ่งกวนฉัน ฉันกำลังยุ่ง มิกกี้เมาส์ของฉันต้องดีกว่าของอินิดแน่นอนอ๋อหนูที่สมบูรณ์แบบของฉัน แกดูวิเศษมาก อ๋อ เออเวนส์เดย์เธอทำให้ฉันกลัว สาวๆหมดเวลาแล้ว วิเศษ เราไม่ไหวแล้วฉันแสดงให้ครูดู โอ้ ไม่ไม่ไม่น่ากลัวจังเลยนะ อีกแล้วนะเวนส์เดย์มาดูแพนเค้กของหนูดีกว่า ดูสิคะ มันน่ารักมาก อีนิด งานของเธอก็ไม่ได้ดีไปกว่าเลย ผู้ชนะก็คือขอคิดก่อนนะเวนส์เดย์จริงเหรอ เออก็ดี เอารางวัลของเธอไปได้ เออขอบคุณค่ะ แต่ฉันไม่ชอบมันเลยเฮ้ออีนิดถอนหายใจหนักมากฉันทนไม่ไหวแล้ว เอาไปสิอ๋อขอบคุณนะเวนส์เดย์มาดีกว่าว่าในกระเป๋ามีอะไรบ้าง ว้าว สุดยอดไปเลย อะไรอะ
Oh my god.
ไม่นะ
Oh.
อ่าเวนส์เดย์ฉันว่ามันเป็นของฉันนะ ฉันชอบสกิทเทิลส์มากๆ อร่อยจัง แล้วก็มีช็อกโกแลตเชคด้วย สุดยอด